เดี๋ยวมันจะขึ้นว่าอัญเชิญหรือเปล่านี่นะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับตรงหินเนี่ย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่อีกแล้วนะครับแต่วันนี้ผมก็มาสอนหาสมบัติเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปหาสมบัติกันก่อนเนาะเดี๋ยวกิจกรรมเดี๋ยวว่ากันทีหลังนะครับผมเนาะกิจกรรมนะครับ มาเลยหาสมบัตินะครับผมวันนี้ก็วาดอะไรดีทุกคนก็แล้วแต่เราเลยนะครับว่าเราจะวาดอะไรนะครับอยู่ที่เราเลยนะครับเนาะก็วาดได้เลยนะครับ อยู่ที่เรานะครับจินตนาการเราล่ะเฮ้ยเราจะวาดอะไรนะครับก็ได้หมดเลยนะครับว่าเฮ้ย ผมจะวาดอันนี้นะครับพี่อะไรอย่างนี้นะครับได้หมดเลยนะครับว่าเฮ้ย เราวาดอันนี้แล้วมันจะดีไหมอย่างเงี้ยครับ นะฮะวาดได้หมดเลยจะวาดอะไรนะครับผม อ๋อ วาดได้หมดเลยนะครับ เนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันมังกรก็ออกมาอีกละเดี๋ยวดูนะ มังกรออกมานี่คือจบเลยนะครับนี่ <laughs> อยากได้อย่างอื่นบ้างอะครับมังกรเยอะแล้วอ่ะใช่ป่ะ ให้มันได้อย่างนี้เต่าบ้างสวยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สมบัติวันนี้นะครับผมมาเลยนะครับตรงไหนนะครับวันนี้ ชึบ อ่ะ2 วิ อย่าลืมมาเชิญพวกเรา นะครับ ชึบนะครับวันนี้ก็ที่เดิมเนาะโอเคเดี๋ยวเราลองลงไปหาดูนะครับมาที่เดิมนะครับ อีกแล้วเหรอที่เดิมมีอยู่2ที่เองเหรอทุกคนนะครับมันจะง่ายไปไหมทุกคนนะครับอ่ะ ลงไปเลยครับ ที่เดิมอีกแล้วเหรอครับเดี๋ยวผมตัดภาพไปนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับก็ตรงเขื่อนแล้วก็เดินมานะครับ อันนี้อธิบายละเอียดสุดแล้วนะครับทุกคนก็ดูบริเวณที่พี่บอมอยู่ตรงนี้นะครับนะ ประมาณตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้ขุดนะครับ น่าจะประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นว่าอัญเชิญหรือเปล่านี่นะครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับตรงหินเนี่ยหินตรงเนี้ย มันก็จะมีลูกแก้วนี้ออกมานะครับเห็นไหม เหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยว10 โมงมันก็จะเปลี่ยนที่นะครับ หาก่อน10 โมงนะครับ เอาละเห็นไหม เนี่ยกล่องก็อยู่ตรงนี้นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่บอมผมไม่ได้กล่อง เราไม่ได้เก็บไง เราเก็บกล่องด้วยนะครับเห็นไหม เราเก็บกล่องด้วยดิ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวตรงเนี้ย โอเคเปล่าทุกคน ตรงนี้แหละ บริเวณตรงนี้นะครับ แต่ตรงเนี้ยโล่งมากๆเลยนะทุกคนต้องหาปืนหาอะไรก่อนนะครับดูจากวงแล้วที่พี่บอม mark เลยนะครับอูเรือเขื่อนตรงนี้นะครับเห็นไหมเป๊ะๆเลยนะครับ เป๊ะปะ เป๊ะนะครับผมตรงนี้นะครับโอเคจำหินไว้ อยู่ตรงหินนะครับเดินมาปุ๊บบ้านแอลตรงนี้เดินมาตรงหินตึ๊ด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 เดินมาอยู่ตรงนี้หาบริเวณนี้แหละเจอแน่นอนนะครับผมโอเคไหม โอเคนะครับ น่าจะเข้าใจกันละนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนปืนละเราไปบู๊แหลกกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผมหา ง่ายๆ โอเคเรามาดูกิจกรรมใหม่กันบ้างนะครับกล่องเราหาได้แล้วเนาะมาดูกิจกรรมใหม่กันบ้างนะครับว่ากิจกรรมวันนี้มีอะไรนะครับ Lucky Royale นะครับผมตรงนี้เลยนะครับแฟชั่นใหม่ M C Line Street นะครับผมแล้วก็ดีดทุกช่วงท่านะครับโอ้โหใช้คำว่าดีดเลยแหละครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็มีชุดใหม่นะครับที่เข้ามาแล้วก็ตรงนี้มันเป็นชุดที่อยู่ในหินนะครับแต่ มันออกไปแล้วเนาะแต่ตอนนี้กลับมาละนะครับทุกคน ใครยังไม่มีนะครับก็สามารถมาสุ่มได้นะครับผมแล้วก็มีโทเค็นด้วยนะครับเอาไปแลกนะครับผมสุ่ม600เพชรนะครับ1ครั้งเนาะก็ประมาณนี้นะครับสุ่มได้เลยส่วนตัวบทสอบนะครับสุดไลบลูนะครับลายตัวเตะนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสะสมเนาะตั้งแต่วันที่21จนถึงวันที่28นะครับ7วันนะครับมาให้เราแลกได้เลยนะครับตรงนี้นะครับมีที่แลกด้วยนะครับตรงนี้เลย จึ๊บนะครับนี่เลย50ชิ้นนะครับโอ้เยอะนะครับ50เนี่ยตรงเนี้ยนะครับทุกคนนะครับอันนี้40 40นะครับตอนนั้นเป็นลูกแก้วเนาะแล้วก็ของอื่นๆนะครับตอนนั้นเป็นลูกแก้วอ่ะทุกคน เกินไปนะครับทุกคนนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ที่เราแลกไอเทมเนี่ยทุกคนนี่ เห็นไหม มันเป็นลูกแก้วเนี่ยแต่เขาน่าจะเอาออกแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็แลกไม่ทันเหมือนกันนะครับน่าจะเอาออกนะครับประมาณนั้นนะครับผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับโอเคสำหรับการหา สมบัติยังไงก็ลองหาดูนะครับทุกคนเนาะไม่ยากไม่ยากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ